โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมช่อง TU ยี่สิบสอง X สอง อีกเช่นเคยนะครับ น้องๆก็โอเค วันนี้พี่ก็ไปเห็นเว็บอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เออ ก็เขามีแบบพวกสุ่ม อ่า พวกไก่ตันหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยครับ ก็มันเป็นทางของพี่แล้วนะทุกคนเนาะ เออ ก็เรามาลองกันหน่อยละกันนะครับ โอเค มาไปสมัครพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็ใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ โอเค พี่สมัครประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่าง นี่นะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็แล้วแต่แล้วตั้งนะครับ เออ น้องจะสะดวกตั้งไงน้องๆก็ตั้งอย่างนั้นนะครับ โอเค แล้วก็รหัสยืนยันนะครับน้อง ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ <laughs> โอ้ติดติดขัดขัดต้องขออภัยนะครับ โอเค สมัครสมาชิกกันเลย ก็โอเคนะครับ ก็สมัครสมาชิกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขออ่านชื่อเว็บหนะครับ ฟรี ไอ ดี Zone ใช่ไหมครับน้องๆ ก็นี่นะครับที่พี่สนใจกล่องสุ่ม Blox Fruits นั่นเองนะครับ น้องๆมีของ ยี่สิบ ไม่ไม่ใช่ยี่สิบเก้าอ่ะเก้าสิบเก้า <laughs> ตาลายครับมึนๆหน่อยนะครับ เออ โอเค ขออนุญาตเข้าไปดูพวก อืมไฟล์ก่อนแล้วกัน ฮะ Free Fire เขายังไม่ได้เติมของเลยเหรอ อืม ไม่เป็นไร Free Fire มันไม่ใช่เรื่องเราครับ ของเรามันอยู่นี่ Blox Fruits ครับน้องๆ บริการซื้อ ไอ ดี ต่างๆ ขออนุญาตเข้าไปดูครับ ฮะ มีแค่นี้เหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย ก็มีกล่องสุ่ม Blox Fruits นะครับ ไอ ดี ไก่ตันนะครับ พระตื่นไก่ตันผลเสือครับ แล้วก็ไก่ตันดาบโยรุ แล้วก็ไก่ตันดาบคู่โอเด้งนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไก่ตันเลยนะครับน้องๆ แต่ในที่พี่สนใจอ่ะ คือพี่เป็นสายสุ่มอยู่แล้วนะครับน้องๆ เออ ก็พี่เป็นพวกสายสุ่ม Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆ เออ ก็ต้องไปเติมตังก่อนนะครับ กี่บาทอะยี่สิบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเติมตังค์ฉลองเปิดเว็บใหม่แจกโค้ดให้สุ่มฟรี F แล้วก็เจ็ดสี่ตัว ลองใส่ดูไหมคนว่าใส่ได้ไหมครับ ลองดูไหม เพราะว่า อ่า เนี่ย คนสมัครแค่หกคนก็เว็บเปิดใหม่นะครับ ของยังน้อยอยู่เลยนะทุกคน เออ จัดได้รีบจัดนะครับ เออ อ่า เติมโค้ดไงเนี่ย มันไม่มีหน้าเติมโค้ด อ๋อ นี่ไงทุกคนนะครับ อ่า วิธีเติมโค้ดนะครับทุกคนอยู่ในหน้าเติมเงินนะครับ หน้าเติมเงินจะอยู่คู่กันเลยนะครับน้องๆ เออ แล้วเข้าไปที่เติมโค้ด เติมโค้ดเลยนี่นะครับ อ๋อ นี่ไงทุกคนนะครับ ขออนุญาตลองกรอกโค้ดดูหน่อยนะครับ F ตัวใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เจ็ด เจ็ด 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 สี่ตัวครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวใหญ่ให้แล้วกันนะครับ โอเค มา ขออนุญาตลองรับรางวัลสำเร็จนะครับ อ่า ได้เท่าไหร่อ่ะ มีมีบอกเลย งงนะเนี่ย งง งง โอ้ นี่ไงทุกคน รับหกสิบบาทนะครับ เออ รับรางวัลหกสิบบาทนะครับ ก็ โอ้โห สุ่มพวกนี้ได้นะครับน้องๆ นี่สุ่มนี่ได้ นี่ได้นะครับ แต่ว่าพี่มันไม่ใช่สายแบบว่าซื้อแบบ แล้วแบบ แบบ แบบว่าได้แบบ ไม่ชอบแบบยังไง แบบไม่ชอบว่า เออ เรารู้ว่าเราจะได้อะไรนะครับ คือว่าพี่ไม่ชอบอย่างนั้นนะครับ คือพี่ชอบแบบสุ่ม เออ เราได้ตื่นเต้นไว้ว่าเราจะได้อะไรนะครับ ก็สุ่มนี้ยี่สิบและอีกสี่สิบบาท เอาไปทำคลิปรอบหน้าดีกว่าทุกคน เออ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเค มาสั่งซื้อกันเลย ไปเปิดใหม่ ถ้าไม่ได้นะ มึง กูไปประจานเว็บใครกูก็ไม่สนนะครับ เรามันสายสุ่มแล้วทุกคน อย่าซื้อแม่งเลยสักสามทุกคน ไม่เอาดีกว่า ไปทำคลิปรอบหน้าด้วย อ่า สุ่มเวลตั้งแต่สองสี่ห้าศูนย์นะครับ ถึงเวลตันนะครับ แล้วก็สุ่มผลตื่น สุ่มดาบ สุ่มหมัดสามหกการันตี ไอดีพร้อมบวกแน่นอน โอเค มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ซื้อเลยนะครับ ถ้า ถ้าได้ก็แจกนะครับ แค่นั้นแหละ อ๋อ นี่ไงทุกคน ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน โอเค นั้นก็แจกไปเลยละกันนะครับ เออ นั้นพี่ก็แจกไปเลยนะครับ ใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะครับ ส่วนใครแลกโค้ดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับ เออ ก็อุตส่าห์แบบหาเว็บใหม่ๆมาแบบให้น้องๆชมกันบ้างครับ ว่าน้องๆอาจจะเอ่อชมพี่สุ่มแต่เว็บเก่าๆไปก็อาจจะเบื่อครับ ก็พี่ก็จะพยายามหาเว็บใหม่ๆมาสุ่มเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนน้องๆคนไหนอยากให้พี่สุ่มเว็บอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ เดี๋ยวพี่มีงบประมาณเมื่อไหร่ หรือว่าเขาแจกโค้ดอะไรน้องๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้ครับ เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มให้แล้วกันนะครับ เออ ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันแล้วกันนะครับ ก็เขาเป็นเว็บเปิดใหม่ครับ ก็โอเค ประมาณนี้ครับ เขาก็ไม่ได้จ่ายหรือไม่อะไรพี่นะครับ พี่ก็ไม่รู้ครับเจ้าของเว็บคือใครหินเป็นเว็บใหม่ก็มาลองดูครับ โอเค ก็ได้ดีที่เรียบร้อยครับ น้องๆ ใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ครับ โอเค เราไปดูหน้าเกมดีกว่าครับ ไปพูดพร่ำทำเพลงละ โอเค ทุกคนไปดูหน้าเกมกัน โอเคครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้องๆ เออ ก็พี่ได้เวลแค่สองสี่ห้าศูนย์เองครับ ส่วนน้องคนไหนที่ลองไปสุ่มแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะครับ ว่าน้องได้เวลกันเท่าไหร่มั่งนะครับ เออ แล้วก็ได้เป็นหมัดอันเนี้ยครับ แล้วก็มีผลผลโมจิครับ แล้วก็ดาบคู่เด้งครับ เออ ขออนุญาตเข้าดูในเมนูหน่อยนะครับ ว่ามีผลอะไรแถมติดให้มั้งครับ แล้วก็มีเคียวนะครับ นี่เคียวนะครับ อ่า มีผลเนี่ยครับ แล้วก็อะไรเนี่ยฟีฟินิกส์นะครับ ประมาณนี้ดูไม่ออกอ่ะ มันเขาทำใหม่อ่ะครับ ก็มีประมาณนี้ทุกคน นะครับ แต่ว่า เอ่อเวลเราได้แค่สองสี่ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็เงินเขียวหนึ่งแสน เก้าหมื่นสองพันนะครับน้องๆ เออ ขอดูค่าพลังครับ ค่าพลังก็ตันหมดแล้วครับ พลังผลปีศาจก็ตันเป็นที่เรียบร้อยครับ เออ แม้แค่ดาบคู่เด้งมาก็คุ้มแล้วเนี่ย <laughs> ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ ยี่สิบบาทของฟรีคุ้มนะครับ ก็แจกให้น้องๆครับ ใครได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับน้องๆ เออ ก็คุ้มอ่ะ เออ ก็ถือว่าคุ้มคุ้มอยู่นะครับ นี่ โอ้ยเขากำลังบูกัน อย่าไปยุ่งเขาเลย เราไปรีวิวเขา เดี๋ยวเราไปรีวิวของเราดีกว่านะครับ ผลติดตัวก็มีมาให้อยู่นะครับ ผลแดงก็มีนะครับน้องๆ เออ ที่ผลที่ติดตัวนะครับ แล้วมีฟินิกซ์ให้นะครับ อันนี้มันคือผลอะไรทุกคนใช่ผลน้ำแข็งไหมครับ ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคน เออ ก็มาบอกนะครับว่าร้านเปิดใหม่ครับ พี่ก็มาลองให้น้องๆดูครับ ก็โอเคสำหรับร้านนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าใจนะครับ เออ เอาโค้ดมาแจกให้แบบสุ่มฟรีก็ถือว่าโอเคครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็มีผลโมจิขอดูหน่อยตื่นยัง โอเคครับ เป็นโมจิตื่นที่เรียบร้อยนะครับ น้องๆ เออ ก็ถือว่าคุ้ม อ้าว อยากเชิญกับพี่ใช่ไหมน้อง เชิญเลยไม่เอาด้วยหรอก แล้วก็มีเผ่ามาด้วยนะครับ เออ นี่ ไอ้ที่มันวิ่งเร็วๆเขาเรียกเผ่าอะไรน้องๆ เก็บตังค์ก่อน เอาให้น้องๆนะครับ เอ่อ ใครได้มาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะน้องๆ สำหรับอาลิงก์ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ น้องๆ น้องๆก็ลองใส่โค้ดกันดูนะครับ แล้วก็น้องสุ่มแล้วถ้าได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหรือว่าเอามาอวดกันด้วยนะครับน้องๆ โอเคครับน้องๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอจากไปด้วยไอหัวส้มนี่ด้วยแล้วกันนะครับ พร้อมกับดาบคู่โอเด้งนะครับน้องๆ เปิดฮาคีครับ โอ้ฮาคีมีแค่แขน ก็ขอลาไปด้วย อ่ะไอหัวส้มกับไอหูกระต่ายนี่ด้วยนะน้องก็โอเค มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านเอาไว้ใช้โค้ดกันใต้คลิปนะครับ โอเค มีประมาณนี้ครับน้องก็อย่าลืมเหมือนเดิมแหละครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆ เออ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปข้างหน้านะครับ เอาคลิปมาให้น้องๆดู แล้วก็เอารหัส Blox Fruits มาแจกให้น้องๆนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่ขออะไรมากครับ ไม่ขอกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ถ้าน้องๆกดให้พี่ก็ดีใจนะครับ ก็จะแจกรหัสให้แล้วก็ เออ แล้วแต่น้องๆเลยจะกดไม่กดก็แล้วแต่นะครับ เออ <laughs> พูดไปเวงอนอีกแล้วนะครับ โอเคไปประมาณนี้น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบายคำลงท้ายเหมือนเดิมครับจุ๊บจุ๊บ